มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณยายดีใจมีผู้หญิง2คนมาขอซื้อกระชาย แต่ว่าต้นยังเล็ก ก็เลยกลับ พอตกเย็นคุณยายเข้าบ้านแทบล้มทั้งยืน จากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งพูดว่าเตือนภัยฟังยายเล่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนแก่ที่อยู่บ้านคนเดียวนะคะ คนร้ายจิตใจทำด้วยอะไรมาหลอกคนแก่ได้เงินยายไป10,000 กว่าบาท ยายบอกว่าจะเก็บเงินไว้ทำบุญ พร้อมกับได้นำสิ่งของจำนวนหนึ่งไปมอบ เป็นกำลังใจให้กับยายค่ะ 2 สิงหาคม 2567 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่พบคุณยายที่ปรากฏในคลิปคือ คุณยายสุข บัวคอนบุรี อายุ 91 ปี อาศัยอยู่บ้านเพียงลำพังนะคะ ในพื้นที่บ้านหนองสมง หมู่ที่ 5 ตำบลอรพิม อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งบ้านคุณยายเป็นบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านติดกับทุ่งนาค่ะ ห่างจากชุมชนประมาณเกือบ 200 เมตร โดยวันนี้นะคะ นายกเทศมนตรีเดินทางเข้ามาพบพร้อมด้วยตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์นำข้าวของเครื่องใช้แล้วก็อาหารแห้งจำนวนหนึ่งมาเยี่ยมให้กำลังใจคุณยาย คุณยายเล่าว่าเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 20 กรกฎาคมมีหญิงสาว2คน สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ผ้าปิดใบหน้าบุกเข้ามาในบ้านกระทันหัน ทำทีมาติดต่อขอซื้อกระชาย ซึ่งตนบอกว่าตอนนี้กระชายยังต้นเล็กอยู่ไม่น่าจะมีหัวให้ขาย แต่คนร้ายก็ไม่ฟัง คว้าเสียมไปลองขุดดูพบว่ากระชายยังเล็กจึงไม่เอา พร้อมกับพูดกัน2คนสำเนียงคล้ายกับคนแถวนี้ คนแนะนำหนทางมาให้แน่นอนจริงๆ ซึ่งหลังจากไม่ได้กระชายทั้งคู่ก็ยังพูดคุยเรื่องสัพเพเหระกับยายตลอด ก่อนที่หญิงอีกคนหนึ่งทำทีขอเข้าห้องน้ำหลังบ้าน ยายก็อนุญาตระหว่างนั้น หญิงอีกคนก็ดึงยายให้ออกมาคุยหน้าบ้าน เมื่อเวลาผ่านไปนานพอสมควร เมื่อคนที่เข้าห้องน้ำออกมาทั้งคู่พากันขอตัวกลับ ต่อมานะคะ ยายไม่ได้เอะใจกระทั่งช่วงเย็นคิดว่าจะต้องนำเงินไปจ่ายค่าไฟฟ้าจึงเข้าห้องนอน เพื่อเอาเงินที่จะเก็บไปทำบุญเอามาแบ่งจ่ายค่าไฟ ต่อมาพบว่าห้องนอนถูกรื้อค้นกระจายห่อเงินที่เก็บไว้หายไปทั้งหมดเป็นเงินสดประมาณ 12,000 บาท ซึ่งตนเองเก็บหอมรอมริบเอาไว้ นอกจากนี้ต่างหูอีกหนึ่งคู่ที่ตนอุตส่าห์รับจ้างถอนกล้ามาตั้งแต่อายุ 15 ปี กับพระเครื่องต่างๆ สมัยพ่อแม่ใส่สืบทอดมา3พวงก็ถูกขโมยทั้งหมด คุณยายสุขกล่าวว่าตัวเองต้องอยู่คนเดียวเพียงลำพัง เพราะยังอยากอยู่บ้านเก่าดังเดิมแม้ว่าลูกหลานจะมาชักชวนให้ไปอยู่ที่อื่นก็ตาม แต่ยังยืนยันจะอยู่ที่นี่ เพราะไม่อยากให้เป็นภาระของลูกหลาน อีกทั้งยังพอมีแรงได้ปลูกผักได้ออกกำลังกายอยู่บ้าง แต่เมื่อถูกกระทำแบบนี้รู้สึกเสียใจ เสียดายมากเพราะตนไม่เคยมีเงินมากขนาดนี้มาก่อน และเงินที่เก็บเอาไว้เหล่านี้ตั้งใจจะเอาไว้ทำบุญด้วย แต่ตนคิดว่าใครทำอะไรเอาไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมเช่นนั้น เมื่อเสียไปแล้วก็เสียไป หากยังไม่ตายลูกหลานก็คงจะหามาให้ รวมถึงเงินผู้สูงอายุ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ